อ่ะ
จ้า
ว่ากันไป
ค่ะ
พระเอกออ่าง
พระเอกออ่างที่พี่อาร์ตก็
พี่อาร์ตเลยโดนไปพาดพิงด้วย
พี่อาร์ตเข้าวินด้วย
ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่พี่อาร์ตหรอกค่ะพี่อาร์ตก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามีพี่นักข่าวโทรมาสัมภาษณ์อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ อืม อืม
ก็ขำอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เขา
อืม
แรกๆที่เราเห็นข่าวเราแอบกังวลไหมครับว่าเฮ้ยใช่
อืม
แอบคบแอร์หรือเปล่า
ไหมเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
อะไรอย่างงี้
ไม่เลยค่ะ
อืม
ไม่เลย
คือแสดงว่าข่าวนี้ออกมานี่คือไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรด้วยฮะ
ซีเรียสอะไรเลย
ไม่เลยค่ะ
ตัวพี่อาร์ตเองก็ไม่ซีเรียสด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ซีเรียสค่ะก็พอ เขาก็โทรมารายงานปกติแหละโทรมาเล่าให้ฟังว่าเออเมื่อกี้มันมีอย่างนี้อย่างนี้นะหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเราก็คิดว่าไม่ใช่แน่ๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่โอ้โหมันมีต้องเยอะ108,900อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
อืม
เพราะเหมือนตอนนี้เราเอาใช้คำว่าผลเอาอยู่
เออ
โอ้ยอย่าใช้คำนั้นเลยค่ะ
อืม
คนก็กลัวๆอยู่ไม่ใช่จริงๆเราก็กลับมาเหมือนเดิมมากกว่าค่ะก็กลับมาเข้าใจกัน
อืม
กลับมาครั้งนี้มันจะแบบ
เข้าใจกัน100%มั่นใจกัน 100%
อ่า
มั่นใจค่ะก็อย่างที่ฝนเคยบอกไปว่าถ้าคบใครแล้วถ้าเรารู้สึกว่าระแวงหรือไม่มั่นใจอะไรเงี้ยคบไปมันก็ไม่มีความสุขค่ะก็อยู่อย่างมีความสุขดีกว่า
เราน้อมรับไหมคะคำว่าเอาอยู่
อืม
อย่าเลยค่ะไม่เอาดีกว่า
อืม เหมือนช่วงนี้ได้มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมอะไรด้วยกันกับพี่อาร์ตเยอะเหมือนกันพอสมควรเลย
ก็พอดีช่วงเนี้ยพี่อาร์ตเขาวางจากการถ่ายละครก็คือละครยังไม่เปิดแล้วก็ปิดหมดละ
อืม่ อืม อืม
กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะเริ่มต้นเรื่องต่อไปแล้วส่วนของฝนก็ถ่ายเรื่องเดียว
อืม
มันก็เลยอาจจะได้เจอกันบ่อยหน่อย
อืม
ส่วนวันนี้
ครบรอบ5 ปีที่ผ่านมาพี่อาร์ตให้ของขวัญเราด้วยเราไปไหน
อืม
เห็นว่าได้แบบกระเป๋า
กันเพิ่มเติมไหม
ก็ยังวันนี้วันครบรอบพอดีเลย
อ่า อ่า
เดี๋ยวตอนเย็นกลับไปก็จะทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
วันนี้ครบ
ปกติ
มีเตรียมของ
รอบพอดี5 ปีเลย
ใช
เห็น่เขาบอกว่าเปลี่ยนของขวัญจากแหวนเป็นกระเป๋าแล้ว
โอ้ยต้องมีลุ้นเซอร์ไพรส์
ใช่
เออ
แพงไหมคะกระเป๋า
เออออเดอร์อะไร
ไม่แพงค่ะก็ปกติ
อืม
หลักแสนไหมคะ
อืม
มุยไม่ถึงค่ะอันนั้นก็เกรงใจเขาไปเนาะ
อืม ทำไมถึงไม่อยากได้แหวนจริงสาวๆหลายคนเขาก็อยากได้แหวนนะอะไรอย่างงี้
อยากได้ทีเดียวค่ะ
อื
ไม่อยากได้หลายวง
ม
ทีเดียวต้องเม็ดใหญ่ไหมคะ
จอสารแหน่
กี่กะรัต
เอาแบบทุกคนก็คงอยากได้อะไรชิ้นหนึ่งที่มันเป็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยก็คือเดี๋ยวถึงตอนนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าค่ะมันจะเป็นยังไง
อืม
แล้วเรามีเตรียมอะไรให้เขาไหมคะวันนี้
มีค่ะก็เตรียมไว้ให้
อืม
สปอร์ตแง้มๆได้ไหมคะ
เหมือนกัน ยังไม่ได้เดี๋ยว
สิ่งที่เขาอยากได้
ใช่ค่ะก็เป็นสิ่งที่ในขณะนี้ตอนนี้เขาอยากได้
มอไซค์
ไม่ไหวนะเป็นล้านเลยของ
เออ
อ่าแล้ว
เขา
เออ
แบบในส่วนที่ว่าแหวนนี่คือเราบอกว่ายังไม่เอาหรือว่าไงฮะทีแรกเขาตั้งใจจะซื้อแหวนให้เหรอฮะ
บอกเขาค่ะใช่ทีแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้แต่เราก็บอกว่า คิดดูแล้วว่าอย่าพึ่งดีกว่ามันก็เหมือนที่ฝนบอกก็คืออยากได้ทีเดียวแล้วก็จริงๆแล้วอยากได้กระเป๋ามากกว่าตอนนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ว่ากลัวแบบจะมาใส่บังคับให้ใส่กลัวเหมือนจะตีตาจองอย่างนี้เลยหรือว่าไง
ไม่ค่ะ ก็พี่อาร์ตเขาก็บอกเลยด้วยว่า
อืม
สรุปพอเราคุยกันว่ายังไม่ทำดีกว่ายังไม่ใส่นะ ยังไม่ต้องซื้อให้ก็เป็นอย่างอื่นละกันที่ฝนอยากได้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าก็โอเคนะเดี๋ยวหนูก็แบบไปกองละครหนูก็ไม่ได้ฝนก็ไม่ได้ใส่ไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเขาก็กลัวจะทำหายเหมือนกัน
อืม
เขามียื่นข้อเสนอไหมคะว่าไหนๆอยากได้ทีเดียวก็อ่ะเอาไปเลยแต่งเลยไหมอะไรอย่างงี้
ตาม
ยังค่ะยังไม่ขอ
เออ
ค่ะ
ดูเหมือนว่าเราเคยลงรูปเจ้าสาวแล้วบอกรอเขาอยู่นะเหมือนว่าเราอยากแต่งแล้วหรือเปล่า
โอ้ยฝนนะพูดเล่นๆเลยจริงๆค่ะคือเหมือนกับวันนั้นฝนไปถ่าย หนังสือชุดแต่งงานอะไรเงี้ยปกติ แล้วเขาก่อนหน้านี้เขาก็ลงมาถามว่าแหวนสวยไหมฝนก็แซวเขาไปเลยอันนี้นะชุดฉันพร้อมแล้วนะอย่าให้รอนานแล้วก็ลงฮ่าฮ่าคือขำๆอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าเขาขอเราก็อาจจะโอเคใช่ไหมคะตอนนี้
5ปีแล้วพร้อมยังฮะ
ขอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
พี่อาร์ตบอกว่าถ้าแต่งปุ๊บต้องมีลูกเลยเตรียมตัวเป็นแม่บ้านเลยนะ
เออมีลูกเลยเป็นแม่บ้านเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ให้ขอดีกว่า
ตอนนี้เราพร้อมไหมคะ
ไม่พร้อมค่ะสำหรับการถ้าจะเรื่องแต่งงานไม่พร้อม
อืมเขาเองก็เคยพูดว่าเพื่อนก็มีลูกกันหมดแล้วอะไรอย่างงี้เออเขาก็อยากมีนะเขาบอก
โอ้ยลูกเขาโตกันหมดแล้วเพื่อนฝนก็เหมือนกัน ก็มันคงเป็นเรื่องของอนาคตเนาะถ้าสมมติว่าจริง ๆ แล้วพอวันนั้นเนี่ยเราทั้งสองคนใช่ของกันและกันมันก็คงใช่
แล้วทางผู้ใหญ่มีถามหรือว่าเร่งๆเราบ้างไหม
ไม่เลยค่ะ ไม่มีใครเร่งเราเลยค่ะ
แต่5ปีแล้วแบบมั่น
ควร
อะไรอย่างเงี้ยยังสมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อุ้ยยังค่ะ จริงๆผู้หญิงสมัยนี้แบบว่าแต่งงาน30กว่าไปก็ยังแบบไม่สายอ่ะ
อือฮึแต่อย่างพี่อาร์บอกว่าถ้าสมมติแต่งงานจะให้พักออกจากวงการมาเป็นแม่บ้านเลยอย่างนี้
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่เอา คนเป็นคนแบบชอบทำงานค่ะ
แต่เขาไม่ได้คุยด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่เห็นบอกเลย
คุยว่าจะให้มีลูกเฉย
ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาอยากมีลูกแค่นั้นเอง คือแต่งไปแล้วเขาจะมีลูกเลยแค่นั้น
ๆก็เลยยังไม่อยากจะแต่ง
นางไม่อยาก
เขาไม่อยากมีลูก
เอาว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่ขอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันนี้จะทานข้าวกันไปสองคนเลยใช่ไหม
มันสวีทยังไงอะ
ค่ะ ก็ทานข้าวกันก็เหมือนกับในโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยเนาะก็ทานข้าวกัน
5 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับความรักของเรา
ขึ้นขึ้นลงลงไหมอ๋อไม่นะ <laughs> ก็โอเคค่ะ ก็คือถือว่าผลว่าของผลมันอยู่ในระดับที่ไม่ได้หวือหวา เราก็ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆศึกษากันไป แต่มันอาจจะมีช่วงหลังที่ต้องลุ้นเยอะกันนิดนึง คือตัวฝนเองฝนก็ลุ้นเยอะเหมือนกันช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าคือพอเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็โอเคอะทุกอย่างมันแก้ไขได้
เรื่องที่ผ่านมามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขวากหนามให้เรารู้ไหมคะว่าเขาก็ยังไงเขาก็เลือกเรา
ฝ่าฟันกันต่อไปหรือยังไง
จริงๆแล้วเราต้องเป็นคนเลือก
อืม
ฝนเชื่อว่าทุกผู้หญิงทุกคนต้องเป็นคนเลือก แล้วเราก็ เราทุกคนเลือกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะ มีความสุขหรือไม่มีความสุขอะไรเงี้ย เราเลือกได้เอง เนาะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปอยู่